นมาคุย ตื่นมาคุย
สาวคนนี้แหมมีคนมาว่าแอบเขาว่าอะไรนะแอบท้องไม่บอกใคร
เออ อวบอิ่ม
เพราะว่าเขาแบบ
จ๊ะจ๋าใช่ไหม
ใช่ เพราะว่าเขาดูแบบอวบอิ่มเปล่งปลั่งแบบดูแซ่บขึ้นเรื่อยๆตลอดเลยอ่ะ
อืม
ก็เลยไม่รู้ว่า เอ๊ะ ยังไงสรุปยังไง แล้วเขาดูมีความรักเขาดูแบบสดชื่นเขาดูแบบดูสิ กิ๊กกาวิกวาวดูสิ ดูหน้าสิ
คือเขาคบกับพี่จิ๊บมาจะ
พักใหญ่แล้วนะ
10 ยัง
เฮ้ย
10 ปีแล้วมั้ง10
บ้าไม่ถึง
ปีแล้ว
ไม่ถึง
10 ปีแล้วไม่เหรอ
เขาคบหลังเรา
ไม่ถึงเขาเพิ่งคบ
เอาคบหลังอ้นเหรอ
เออหลังเราเยอะ
เราเข้าใจว่า
คุณเขาเพิ่งคบ
เลย
10 ปีแล้วนะ
ไม่ใช่นั่นพี่หน้าพี่จิ๊บแล้วพี่จิ๊บอายุเกินกว่าเราไปเป็น10
เว้ย
แต่เราชอบดูคลิป
ปี
The Masked Singer ของจ๊ะจ๋าดูแล้วดูอีกดูแล้ว
ที่
ร้องเพราะเนาะ
ดูอีก
เขาร้องใช่ไหมร้องเพอมาก
โอ้โหนะฮะเช้าวันนี้เรามาเปิดตัวกันดีกว่านะครับขอต้อนรับคุณจ๊ะจ๋าพริมรตาครับ
น้องจ๊ะจ๋า
เห็นไหมเซ็กซี่ไหม
ดูสิสวย
เอาไปไงเน่เน่
เราชอบมากเลย
เดี๋ยว
ประโยชน์ให้ประโยชน์
สวัสดีคร
สวัสัดี
ให้
บ
ค่ะโอ้
พี่จ๋าสวัสดี
มาจ๋า
ยคิดถึงมากเลยทุก
ค่ะ
นั่ง
คน โอ้
โอ้ยเราไม่ได้เจอกัน
ย
ร้องเพลงให้พี่ตี
นาน
ไม่แต่กิบ
ฟังสิ
พี่สี
ว่าไม่อวบอิ่มแต่กิบว่าเปล่งปลั่งแซ่บ
สวยสวยผู้หญิงสวย
แ
แต่เขาก็ประมาณนี้แต่
สวย
ละ
ไหนแต่ไรแล้วนะ
ตอน Masked Singer คนนึกว่าเป็นอ้นว่ากัดทุกคนเลยที่ขวางหน้า
จริงเหรอคะหนูกัดทุกคนเลยเหรอคะ
เอากัดไม่เว้นแม้แต่พิธีกรด้วยป่ะ
ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้น
ไหนร้องเพลงให้ฟังหน่อยสิ
หนูไม่เคยรู้เลยว่าพี่จ๋าร้องเพลงเพอขนาดนี้
จริงเหรอแล้วเก็บแอบกันไว้ไหมส่วนตัว
ร้องให้ฟังหน่อย
เขินนะ
นิด
แฟร์
ต้องทานหน้ากากมาร้องให้
นึงดิ
แล้วเราฟังเลยแล้วกัน
ดูดิ
แต่คิดไปไกล
คือคนก็ตกใจไงว่า
โอ้ย
เดี๋ยวกิบจะลองสิว่าถ้าแบบ
ใคร
ไม่ได้
จะจำได้ไหม
นี่จ๋า
ไม่เ
จำได้ไหม
จ๋าเหรอ
ราไม่คิดว่าจะเป็นจ๊ะจ๋าไงตอนนั้นไงฮะ
แต่ก็ แต่ถ้าฟังแล้วรู้
บี้จำได้ไหมถ้าเป็นบี้บี้จำเสียงพี่จ๋าได้ไหม
อุ้ยเรื่องโท
จำได้เหรอ
พี่
นะ
จำได้หรอนางเล่นละครด้วยกันไง
จำได้นะ เราร้องเพลงด้วยกัน
หรอที่รักจำได้หรอ
ใช่แล้วนี่ตัวอะไรเนี่ยบี้
คือคอนเซปต์ของรายการคือถ้าใครตกรอบคนนั้นก็ต้องเปิดหน้ากาก
ต้องเปิดหน้ากากแล้ว
ใช
อ๋อ่
ดิฉันก็ตกรอบแรกเพราะว่าแพ้โพนี่ซึ่งตอนนี้ยังไม่รู้ว่าโพนี่คือใคร
ซึ่งโพนี่ เดี๋ยวแล้วในห้องแต่งตัวคุณรู้ไหม
แล้วเรารู้ไหม
ไม่รู
จริงเหรอ
้
เขาแยกห้องแต่งตัวกันเหรอหรือยังไง
เขาซ่อนเหรอ
แยกทุกอย่างตั้งแต่พอจอดรถปุ๊บก็มีผ้าดำมาคลุมรถเลย
อ๋อแยกทุกอย่าง
จริงเหรอ
จริงเป็นเรื่องเป็นราว
ไม่ให้รู้ว่าใคร
เดี๋ยวผ้าดำมาคุณล้มตั้งระหว่างรถเคลื่อนอยู่หรือว่ารถจอดแล้วอ๋อ
ไม่สิรถจอดแล้ว
โอ๊ยอาจารย์
นึก
วอด
วดอ
ว่าพอเลี้ยวเข้าเวิร์กพอยต์คุมรถเลย
วอดอไม่ใช่ค่ะคุณ
วดอเนี่ยนะ
นี่ถ้าเลี้ยวเข้าเวิร์กพอยต์กลุ่มรถเลยไม่น่าเป็นเวิร์กพอยต์น่าจะเป็นม่านรูดคุณ
แต่ตอนนี้ก็ยังมีคนไม่รู้ว่ามีศิลปินคนอื่นๆที่
ไม่น่าใช่
โอ้
เข้ารอบเป็นใคร
เยอะเยอะเลยค่ะ
อ๋อเหรอ
เยอะเลยค่ะ
แล้ว ไม่หรอกแล้วพอเปิดมาเป็นพี่ละจ๋าไงคือดูสวยมากดูแซ่บมากเลยสิ
เดี๋ยวนะขออีกทีเราจะตกรอบต่อเมื่ออะไรนะจ๊ะ
เปิด
ต่อเมื่อแพ
แผล้
อ๋อเรา
เรา
นี่ไงแล้วเสร็จ
แพ้แล้ว
โหวตแพ้
เนี่ยเปิดหน้ากากไง
แล้วก็ต้องเขาก็ต้องทายว่าเป็นใครแล้วเปิดหน้ากาก
เปิด
ดู
ใช
ออกมาก็เป็น
สิมาเปิดมา
่
จ๊ะจ๋าไงทุกคนก็ตกกระจาย
แล้วคนทายไม่ถูกเหมือนกัน มีคนทายถูก
แม่ยังทายไม่ถูกเลยอะค่ะ
บอกไม่ได้บอกแม่
ไม่ได้บอก
แล้วพี่จิ๊บบอกปะ
ไม่บอก
เหรอ
พี่จิ๊บเนี่ย
แต่เราว่าพี่จิ๊บน่าจะจำได้นะ
พี่จิ๊บตกใจป่ะ
พี่จิ๊บคือวันนั้นเนี่ยบอกว่าไปอัดรายการ
เออ
อืม
แต่ไม่ได้บอกว่าเป็นรายการอะไร แล้วเขาโทรไปหาก็ไม่รับสายติดต่อไม่
เออ เออ
เออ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 
ได้ เขาก็เลยบุกไปถึงเวิร์กพอยต์
จริงเหรอเขาก็เลยรู้
อ้าว
ไปดูปรากฏว่าไปเนี่ยจ๊ะจ๋าก็ไม่อยู่แล้วอยู่ในห้องอะไรเนี่ยทีมงานเห็นพี่จิ๊บ
เออเออ
ก็เลยรีบจับตัวมาไว้ในห้องอีกห้องพี่จิ๊บก็ว่าเอ้ย อะไรเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย
เออเออ
รู้ว่ามาหา
เขาบอกว่าไม่ได้ค่ะ
เดี๋ยวไม่เห็น
คือถ้าคนในนั้นเห็นว่าพี่จิ๊บมาเนี่ย
ก็จะรู้เลยว่าเป็นใครเป็นใคร
อาจจะรู้แน่นอนว่าเป็นใคร
อ๋
โหรายการ
ใช
อ
นี้ลึกลั่บมากเลย
เราเพิ่ง
เออ
อ่ะ
มารู้ตอนเลิกก็มาหยิบมือถือเป็น
เออ
missed call ขึ้นเยอะมาก แล้วก็เจอเขาอยู่กับว่าตายละ
ไม่
โอ้โหเดี๋ยวนี้คือถ้าไม่รับสายตามถึงที่เลยเหรอเฮ้ยน่ากลัว
ไม่ก็คิดว่าแบบเอ้ยทำไมไงผิดปกติ
ก็เมื่อกี้
ผิด
เกิดอะไรขึ้นหรือ
ก่อนออก
ปกติ
เปล่า
มาเรายังคุยกันอยู่ว่าคบกันกี่ปีนะกับพี่จิ๊บ
เออกี่ปีแล้วอ่ะ
ปีหนึ่งค่ะ ปีนิดนิด
ฮะ
วอดอเขานึกว่า10 ปีแล้ว
ใช่เขานึกว่า10 ปี
10 ปี
กิ๊บบอกว่านั่นอายุพี่จิ๊บที่เลยเรา
ปีนึงเหรอ ทำไมเรารู้สึกเหมือนกับว่าตั้งแต่เข้าวงการมาเขาคบกัน
เปล่า
บ้าพี่คุณพี่มอดอ
เขาเพิ่งคบกัน
มอดอ
คบกันจริงๆจังๆ
จริงเหรอ
เพราะเขาเพิ่งคบกันแล้วเขาดูสวยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคนก็เลยชอบมาว่าเขา
อ่ะปีหนึ่งอ่ะ
ตอนนี้เนี่ยสวยที่สุดเลยตั้งแต่
ท้อง เอ อ
จริงเหรอ
นี่ตอนนี้ในไลฟ์เนี่ยคนติดตามกันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวนะเพราะว่าบอกว่าดูจ๊ะจ๋าแล้วมีความสุข
จริง
สดใสสดใส
หน้าเขาอะหน้าสดอะสวยมากนะ
หน้า fresh แต่ตั้งแต่คบกันมารู้จักกันเนี่ยวันนี้สวยสุด
จริง
จริงเหรอ
เออ
จริง
จริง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 
อาจจะด้วยว่า
ขอบคุณค่ะ
นางยิ้มนางจิ้มลิ้มจิ้มลิ้ม
จริงจริง
จะเป็น
ขอบคุณค่ะ
แล้วผิวหน้าก็สดใส
คนแบบ ใช
ฉันอ้วนขึ้นหรือเปล่าอ่ะ
่ ไม่
ไม่
แล้วทำไมคนมาว่าท้องอะทำไมอะ
ทำไมฉันดูท้องอ่ะ ไม่รู้อ่ะ
ไม่นะคิดว่าไม่ผอม
ตกลงไม่ได้ท้องถูกไหมฮะ
ไม่ละไม่
ไม่
เออ
แต่เวลาเขาโชว์หน้าสดอะสวยเคล็ดลับคืออะไร
เออ
ครีม
อืม
อะไรแล้ว
เอ้ยอันนี้ต้องบอกอันนี้ต้องบอกเลยว่านอกจากเราจะสุขภาพดี
อืม
สุขภาพจิตดี
อืม
สุขภาพกายดี คือกินอิ่มนอนหลับมีความสุขเนี่ยนะ
happy
จ้ะ
การใช้ผลิตภัณฑ์ของผู้หญิงอ่ะเป็นสิ่งที่ควรค่าแก่การใส่ใจเป็นอย่างยิ่ง
อืม อืม
โดยเฉพาะพวกเราผู้หญิงสมัยเนี้ยมันเจอมลภาวะเจออะไรเยอะแยะมากมาย
จริง
แล้วจ๊ะจ๋าเองเนี่ยเป็นคนผิวแพ้ง่าย พี่สีทำงานกับแต่งหน้ากันบ่อยๆ
อืม
โอ
เนาะ
้
ผดขึ้นกันกระจายกันหน่ำเวลาร้อนๆเงี้ยค่ะโอ้โหผดมาเลย
ใช่
แล้วก็อากาศเปลี่ยนช่วงนี้ฤดูหนาวมาเราไปต่างประเทศใช่ไหม
แห้ง
หน้าแห้งหน้าแห้งผดก็มาหน้าร้อนผดก็มาแล้วทีเนี้ยเวลาเราแต่งหน้าไม่ติดนะมันก็จะน่าเกลียด
อืม น่าเกลียดมาก
อืม
มันจะ
อืม
เนาะ
ดูแบบ
เวลาไปเมืองนอกแล้วแบบหน้าแห้งแล้วแต่งหน้าไม่ติดคือน่ากลัวมากเลยหัวเราะมาทีแล้วแบบเป็นอย่างเงี้ย
มันจะดูไม่ออร่าแล้วคลิปนี้คืออะไร
เขาคลิปให้ดูไงว่าความสดใสของชีวิตคืออะไร
เออ ก็ดูคลิปประกอบไปด้วย มันจะดูไม่ออร่าทีนี้เนี่ยเพื่อนนักศึกษาก็บอกว่า
ครับ
ควรจะใช้ครีมที่เป็นออร์แกนิก เพราะว่าผิวเธอแพ้ง่าย
อืม
จ้ะ
อืม
ผิวแพ้ง่ายเนี่ยอาจจะเกิดจากเราใช้สารเคมีที่มีสเตียรอยด์เนี่ยต่อเนื่องที่เราไม่รู้ตัว
อืมอืมอืม
เออเกี่ยว
เกี่ยวไหมมัน
จริงเกี่ยว
พี่เคยเป็นพี่เคยเป็น
จะเป็นแบบผดๆอะไรเงี้ยเขาบอกว่าควรใช้ออร์แกนิกที่ไม่ผสมน้ำหอม
อ๋อเหรอ
อืม
และทีนี้ตัวนี้ก็คือ
ก็เลยมารู้จักครีมเลชิ
ครีมเรชิตัวนี้ค่ะก็คือ ประกอบไปด้วยสารสกัดจากเห็ด 6 ชนิด ซึ่งเป็นเห็ด
ค่ะ
6 ชนิดนี้นำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่น
อืม
อืม
เรชิแปลว่าอะไรอ่ะ
โอ้หนูไปรู้จักได้ไงอ่ะ
เรชิมันคือสายพันธุ์ค่ะ เป็นเห็ดหลิน
อ๋อ
เห็ด
จืออย่างเงี้ยค่ะ
เรชิ
อ๋อเร
อ
เรจริงๆ
ชิ
่า
คือเรอิชิ
เรอิชิ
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 อุ้ย เรอิชิ
ทีมงานบอกว่า
ใช่
ได้รับรางวัลของครีมในปี
ใช่
2016 ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้
เป็น
ใช่ค่ะ
ดีจัง
รางวัลที่ 1
ใช่ค่ะ Beauty Spotlight จาก OK Magazine ค่ะ
โลเอาแสดงว่า
ว้าว
OK Magazine ก็ให้
ดีมาก
เพราะฉะนั้นมันโอเค แล้วจ๊ะจ๋าลองใช้ดูแล้วมันโอเค
อืมอืม
แล้วก็รางวัล
จริง
Product Award ปี 2016 ด้วย
ๆใช่
อืม
ครับ
ค่ะ
อืม
น้องจ๊ะโอเรชิขอถาม
เรชิเรชิเรชิ
เรชิ
อีกนิดนึงก่อนแล้วหนูไปรู้จักได้ยังไง
เพื่อนแนะนำ
เพื่อนแนะนำมา
เพื่อนบอกว่าเวทนากับผิวหน้าของเธอ
มัน
ครับ
อืม
ไม่ไหวแล้วเนาะ
ไม่ได้
ตกลงมันมีสบู่ด้วยมันต้องใช้คู่กันหรือยังไงครับ
คืออย่างนี้สบู่เนี่ยนะคะ คือมันจะเป็นแบบขออนุญาตหยิบได้ไหมคะหยิบ
ค่ะได้ได้
ได้ครับ
สิคะหยิบได้ไหมคะโอเค
ได้หยิบได้ตามปกติค่ะ
คือสบู่ตัวนี้เนี่ยนะคะ มันจะเป็นแบบ สบู่ที่มีสาร
อืม
ที่ดีสำหรับผิวหน้าของเราผสม
ครับ
อืม
ทองคำ
อืม
อืม
ทำให้หน้าของเรากระจ่างใสลด
อืม
ฝ้ากระริ้วรอย
ครับ
อืม
ถามว่าคุณอยากใช้ไหม
อยาก
อืม
อืม
สิเนี่ย
89% ของคนที่ทดลองใช้บอกว่าอยากจะใช้ต่อ
อืม
เพราะ
อืม
อืม
ฉะนั้นคำถามที่ว่าแล้วสบู่กับครีมควรใช้ด้วยกันไหมนี่คือคำตอบ
อืม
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 คิดเอง
อ๋อก็ใช้คู่
อืม
ก็ถ้าสบู่ที่มันดีที่มันมี
กัน
อืมอืม
โอ้โหส่วนผสมที่ดีก็แล้วแต่
อืม อืม
ใช่ค่ะ
อืม
ก็ดีเนอะ
อืม
ดี
แล้วพอใช้พอพี่จ๊ะจ๋าใช้แล้วแบบผลมันเห็นขึ้นทันตาเลยไหมหรือว่ามันยังไง
คือตอนแรกใช้วืบนะ วันแรกรู้สึกมันซึมเร็วมากเลยก็แบบ
อืม
อืมอืม
ว่าอะไรแป๊บเดียวมันซึมละ
พอหน้าแห้งใช่ไหมหน้าขาด
มันหมด คิดว่าหน้าแห้ง
อืมอืม
ก็เลยหายไปเร็วก็ลองใช้ดู
ปรากฏว่า
อืม
ปรากฏว่าไม่ใช่ค่ะ คืออนูมันเล็กมันละเอียด
อืม
อ๋อมันดูดซึมด
แล้วมันไม่ทิ้งคราบมันบนใบหน้าของเรา
ี
อืม
อืม
พอมันดูดซึมเข้าไปเนี่ยมันเหมือนมันไปซ่อมแซมเซลล์ ที่มันสึกหรอในผิวหน้าของเราชั้นลึกๆอะค่ะ
ค่ะ
แล้วพอใช้ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยคนทัก
อืม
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 ว่าเปล่งปลั่ง หน้าดูมีออร่า หน้าดู bright
อืม
ใช
สามารถใช้กับผิวหน้าแบบไหนได้บ้างเรชิเนี่ย
่ จ๊ะจ๋าต้องบอกกันเลยว่า
กิ๊บเป็นผิวแพ้ง่ายอ่ะได้ไหม
ผิวแพ้ง่ายใช่ไหมเดี๋ยว
ขอลองหน่อย
ขอหยิบครีมได้ไหมคะ
หยิบสิฮะ
หยิบได้เลยค่ะหยิบเอามาวาง
อ๋อจะทำอะไรก็
หยิบค่ะ
ไว้ตรงนี้กันได้เลยค่ะ
ทำเลย
จะทำอะไรก็ทำอ้นบอก
ทำได้เลยค่ะ
ได้เหรอคะทำอะไรก็
อยากทำอะไรทำอะไรของหนูแล้วค่ะ
ของหนูเหรอคะ
เออคือหนูพาหนูนำมา
คือเอางี้
อุ้ย
โอ้ตายคุณเก๋
กระเด็นเลย
sorry
ดี
โอเค
อุ้ยกระปุกเขา
มาก
เออ
น่ารักอ่ะไหนขอลอง
น่ารักน่ารักคือ
ขอลองหน่อยอุ้ย
พี่สีลองใช้นี่นะคะ
อืม ปรุงแล้วนะ
อืม
เอางี้จะบอกให้ว่า
อืม อืม
ผิวเบื้องต้นเริ่มต้นเลยที่ใช้กันเนี่ยจ๊ะจ๋าเนี่ยผิวแพ้ง่าย
ครับ
จ้ะ
อืม
แล้วก็ผิวที่มีผดผื่น
อืม
ผิวที่เซนซิทีฟ
อืม
อากาศเปลี่ยนก็แพ้อะไรก็
ครับ
ค่ะ
แพ้จ๊ะจ๋าใช้ได้
อืม
จ้ะ
อืม
เพราะฉะนั้นคนที่เป็นสิวเป็นฝ้ากระ
ครับ
ก็
ค่ะ
ใช้เลยไม่ต้อง
ใช้ได้
แนะนำให้ไปดูใน
กลัว
LINE นะครับคุณผู้ชม ID Reishi
ค่ะ
RAYSHI Thailand แล้วก็มีทั้งเว็บไซต์ reishi.com
.com
แล้วก็ Facebook Reishi Thailand นั่นเองนะครับ
ใช่
โอ้ยดีอ่ะซึมเร็วมากเลย
มีหลายช่องทางด้วยกัน
ซึมเร็วแล้วก็ไม่มีน้ำหอมไม่มีกลิ่น
เออ เออ อืมไม่มีแค่อย่างเงี้ยดีใช่
ใช่แล้วมันก็รึบ มันรึบไปเลยชอบมาก
เออเออเอออย่างเงี้ย
เช้า
ค่ะ
ดี
วันนี้เราก็รู้เคล็ดลับของจ๊ะจ๋าแล้วนะครับ
ดีจังค่ะ
นั่นก็คือเรชินั่นเองนะฮะขอบคุณมาก
ใช
ทำไม
นะที่แวะมา
่ราคา
สวยขนาด
ร่วมรายการ
ไม่ถึง
นี้
กับเรา
พันนะแอบบอก
เออเหรอ
เอาเหรอ
โอ้ราคาดี
ไม่ถึงพันคุณก็ไม่ซื้อ
โอเค ดี happy
ดิฉันไม่ใช่ของแพงเท่าไหร่
สบายกระเป๋า เออ
ไม่ถึงพันแล้วก็ถ้าอยากจะรู้ข้อมูลนะคะ search ได้ที่ Google ค่ะไป search ว่าครีมเห็ดเรชิ
โอเค
โอ้ยแม่ดิฉันต้องสั่งซื้อแน่ๆเช้านี้
โอเค ชอบชอบ ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณจ้าจ๋า
พี่จ๊ะจ๋าที่มา
จ๊ะจ๋าครับ
ค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณ
นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย